สวัสดีชาว BumpUPTV ครับวันนี้อยู่กับผมในงานเปิดตัว Oppo Reno สี่ ครับมือถือที่อยู่ในมือผมตัวนี้นะฮะผมจะบอกว่าสัมผัสแรกที่ผมได้จับ Oppo Reno สี่ ตัวนี้นะจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือมือถือจริงเปล่าวะทำไมมันเบาขนาดนี้มันมีน้ำหนักเบามากๆแล้วมันมีความบางมากๆฮะ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับแล้ววันนี้ในงานเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของสีสันนะผมได้จัดสีแบบว่าเต็มๆมานี้สำหรับชุดของผมเพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของการถ่ายรูปครับซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยนะครับมาด้วยกันทั้งกล้องหลังเนี่ยนะครับสี่ตัวด้วยกันนะครับกล้องหลังตัวหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มี Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล มี Macro มีในส่วนของ Mono นะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ สามสิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์จาก Sony ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกล้องหน้าคู่นั่นเองครับ เขาบอกว่ามีความพิเศษซ่อนอยู่ในกล้องหน้าด้วยนะครับ ซึ่งผมเอาไปลองมาเรียบร้อย จะบอกว่าเป็นกล้องที่เรียกว่ามีความโดดเด่นมากๆครับ จะมีฟังก์ชันหนึ่งในเรื่องของการทำ Color Portrait Retention คือแบบว่าให้ตัวผมเนี่ยมีสีแบบนี้แล้วก็ตัดในเรื่องของ background นะครับทำได้แม้ตั้งกล้องหน้าก็ทำได้ กล้องหลังก็ทำได้วิดีโอทำได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังฮะภาพของคุณนี่จะมีความโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวด้วยครับ
การตัดสีของ background เนี่ยนะครับทำให้ตัวเราเนี่ยมีความโดดเด่นมากๆ แล้วก็ถ่ายได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมลองถ่ายเซลฟี่ตัวผมเองนะ มันก็โดดเด่นแต่มันจะมีขอบสีฟ้ารอบๆตัวผมนะฮะ นี่นางแบบของเราครับถ่ายวิดีโออ่ะ feeling สนุกมากครับ
สำหรับสเปคของตัว Reno สี่ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ CPU Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Ram แปด ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ให้ Fast Charge มาที่ สามสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ตั้งราคามาเรียบร้อยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีงานเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องกลับไปลองใช้และทำการพรีวิวและรีวิวอยู่อย่าลืมนะครับ รอติดตามมาด้วยกับ BumpUPTV วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย